ถ้าทำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำไง นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าการทำคลิปเนี่ย ถ้าเราไม่มีคนดูเนี่ยเราก็ต้องกลับมาตรวจสอบ คลิปของเรานะคะว่า เเราอะทำคลิป กลุ่มเป้าหมายคือใครนะคะ แล้วก็หัวเรื่องเนี่ยค่ะ หัวเรื่องเรา เราลองไปเสิร์ชดูนะคะที่ Google นะคะว่าเออคลิปของเราเนี่ย มีคนค้นหาไหม ถ้าเราถ้าดูแล้วอะคลิปเราไม่มีคนค้นหาเลย หัวเรื่องเราอะไม่มีคนค้นหาเลย เราก็ไม่ควรใช้หัวเรื่องอันนั้นนะคะ ก็ควรจะใช้หัวเรื่องที่มีคนค้นหาเยอะ แล้วก็เอามามาเป็นหัวเรื่องในคลิปเรานะคะ แล้วก็ปรับแต่งหน่อยนึง อาจจะเพิ่มหรือลด ในในหัวเรื่องอันนั้นไปนะคะ เพื่อเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ในการนำเสนอเนี่ยค่ะ ใน ยี่สิบ วินาทีแรกเนี่ยที่คน ผ่านเข้ามาเห็นคลิปเราอะนะคะ ควรจะน่าสนใจ เล็กน้อยเพื่อให้คนหยุด ฟังคลิปเรานะคะ แล้วก็ควรจะทำคลิปในปริมาณที่ ปริมาณที่มากพอแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ เพราะจะทำให้เรามีฐานมีคลิปที่เยอะที่ลูกค้าจะเข้ามาค้นหาเรานะคะ แล้วก็ในการแท็ก ในการแท็ก หัวเรื่องเนี่ยค่ะ ก็ควรจะแท็กให้ สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะ เพื่อ จะได้มีผู้ติดตาม แล้วก็อันนี้ค่ะก็เป็นวิธีที่จะช่วยเรานะคะ ในการที่ว่าถ้า คลิปเราไม่มีคนดู เราก็ควรจะมาปรับแต่งในเรื่องของ ที่พูดไปนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ